สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุธีกานต์ เนินทา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง โรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยา คณะกรรมการสภานักเรียน ทางด้านจัดการสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนค่ะ และยังเป็นหนูน้อยอถรอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกอีกด้วยค่ะ วันนี้ขอนำทุกท่านมารู้จักกับวิธีการดูแลโลกของเรา ให้สะอาด สดใส และน่าอยู่ตามมาเลยค่ะ ขยะมีทุกวัน ถ้าเราคัดแยกให้ดี ขยะก็จะลดลงได้เยอะมากๆเลยค่ะ โรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยา มีการจัดการขยะอย่างต่อเนื่อง โดยมีนักเรียนอถรให้ความรู้ในด้านการคัดแยกขยะ ให้ทุกคนมีความรู้ มีความเข้าใจในการจัดการขยะอย่างถูกต้อง มีการจัดการขยะโดยใช้หลัก สาม อาร์ ค่ะ Reduce Reuse และ Recycle ค่ะ ขยะเปียกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษอาหาร เศษผัก เราจะทิ้งในถังขยะเปียกค่ะ ขยะรีไซเคิลไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำกล่องหรือว่ากระดาษนะคะ เราจะนำไปขายให้กับธนาคารขยะโรงเรียนค่ะ ขยะทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นถุงขนม ถุงพลาสติกต่างๆนะคะ จะทิ้งในถังขยะทั่วไปค่ะ และขยะสุดท้ายนะคะ ก็คือขยะอันตรายนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ ถ่านไฟฉาย ถ่านนาฬิกา ปากกาเคมี จะต้องทิ้งให้ถูกที่ นั่นก็คือทิ้งในถังขยะอันตรายนั่นเองค่ะ โรงเรียนก็เป็นบ้านหลังที่สอง ถ้าพวกเราช่วยกัน โรงเรียนก็จะน่าอยู่มากๆแน่เลยค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ ได้มีการจัดทำเวรทำความสะอาดสนาม และห้องเรียน ได้มีการรดน้ำต้นไม้ มีการลดใช้ถุงพลาสติกและใช้ถุงผ้าแทน แล้วก็ใช้กระดาษให้คุ้ม หรือเขียนทั้งสองหน้านั่นเองค่ะ ถ้าโรงเรียนสะอาด ใจเราก็จะสะอาดแล้วก็สดใสไปด้วยค่ะ รู้ไหมคะว่าขยะเปียกเนี่ยทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ถ้าเราจัดการได้ดีนะคะ โลกของเราเนี่ยก็จะเย็นลงด้วยถังหมักรักโลก การทำถังขยะเปียกจากถังพลาสติก การแยกเศษอาหารออกจากขยะทั่วไป และขยะเปียกเนี่ยสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้ด้วยนะคะ ถ้าพวกเราช่วยกันใช้ถังขยะเปียกทุกวัน จะสามารถทำให้โลกของเราเนี่ยลดโลกร้อนได้ด้วยค่ะ ขยะที่ดูไม่มีค่า ถ้าคิดสร้างสรรค์ สามารถเปลี่ยนมาเป็นของใช้ง่ายๆได้เลยค่ะ ชุดรับแขกจากกล่องน้ำผลไม้ กระถางต้นไม้จากขวดน้ำพลาสติก แล้วก็กระเป๋าผ้าจากเสื้อผ้าเก่าค่ะ หนูน้อยอถรขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาร่วมดูแลโลกใบนี้ ด้วยการคัดแยกขยะ ใช้ถังขยะเปียก ร่วมมือกันในโรงเรียน และสร้างสิ่งประดิษฐ์จากขยะค่ะ ถ้าพวกเราช่วยกันโลกใบนี้เนี่ยก็จะน่าอยู่มากๆเลยค่ะ อถรรักโลก เริ่มได้ที่เราค่ะ